ขายนะครับขาย เครื่องโรยข้าวนะครับ เครื่องโรยข้าว อันนี้เป็นมือหนึ่งแกะกล่องเลยนะครับ เจ้าของเดิมซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ นี่ครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานสวยๆเลยนะครับ สีไม่ สียังไม่ลอกเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะ รีเลย์สวงสวิตช์เดิมทุกอย่างนะครับ มอเตอร์นี่ฮะ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ เดิมนะครับ สวยๆเลย นะครับ เหมาะสำหรับใช้กับรถ รถไถนะครับ สามสิบสี่ แรงจนถึง สี่สิบ แรงได้นะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดหาไว้ใช้งานนะครับ สอบถามกันได้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ถ้าซื้อใหม่คันนี้ <coughs> เครื่องนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับนะครับ นี่ก็ราคาเบาๆนะครับ โทรมาพูดคุยกันครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ของอยู่ที่ตำบลแสลงพันธ์ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ